รถมันร้อนบ่พี่ จักของไผ มันฮ้อนบ่ โอ้มันฮ้อนเด้เนาะ มันจอดคู่มือแล้วบ่นี่เนาะ
ร้อยเวรกำลังเช็คอยู่
เฮ้ย
อืมนั่น แม่น คนวางเพลิง
มีคนมาจุดด้วยนี่
อืม
เฮ้ยเป็นอาชญากรรมเลยเนาะ
โอ้
ตัวนู้น
พี่ปัญญา
ไอ้เวรเนี่ยมันบ้า
เดี๋ยวตอนมันจะมาเปิดประตูมันจะสิเห็นหน้าดิ
แป๊บหนึ่งเด้อ
เอาเอาเอาแต่รูปประพันธ์ก่อน
หนังยายก่อน
แป๊บหนึ่งเด้อพี่ปัญญาอย่าเพิ่งเลื่อน
เลยถ่ายสิ
บอกพ่อถามมาบางกล่องนะ
มานี่ มันอยู่ๆมันจะลุกได้ไหม
กระติกว่า
มันมันเวลามันดีเลยวันหนึ่ง
หกนาที
นะเดี๋ยวก่อน
เอาเวลาไปตั้งตรงนั้น
ยี่สิบสามแปด ไปสามทับสิบ
กระติกบ่น่ะ
ตรงตรงนั้นไปแล้วครับ
ก็ห้าถึงสิบลิตรนะถังอ่ะ
บอกมาตั้งว่าหา
อืม แกลลอนหนึ่งก็ประมาณสี่ลิตร
เพราะว่ามันลุกไว้
อันนี้น่าจะมากกว่าสี่ลิตร
เปิดต่อไปเลยพี่
เอาเปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดหมุน
เปิดไปเลย
อ่าดูสิ
มันเปิดประตูเข้าไป แล้วก็จุดแล้ว
เปิดประตูมันล็อกบ่
ประตูไม่ได้ล็อก
ล็อกครับ
ไฟติดแล้ว
เปิดมันเทตรงยาง
ที่ใส่ยางมั้งเออเป็นไปได้เดี๋ยวผมไปดูให้
อ๋อ
ไปต่อไปต่อ
ไปต่อเลยพี่
ลูกเราก็ออกไป
เพราะไฟติดแล้ว
มันเอาอะไรไหมให้ออกไปอ่ะน่าจะมีถังอยู่นะ
ถัง
ไปพี่ไปตรวจไปไปซื้อขึ้นเบื้องออก
ผู้ใดก็เห็นตากแดดเมาเมาอยู่นี่ เขาเจ้าสิจอดซุมือซุมือให้มันสำคัญ
เราเพิ่งจอดเมื่อวาน ได้เมื่อวานตอนเย็นจากนู่นมาไป บุรีรัมย์
ที่นครพนมหนึ่งครั้ง น้ำมันแต่
โซล่า
คนนี้คือ
เอาให้รถรถหรอบอก
ตู้ตู้บริการ เพราะว่า เพราะว่า การจราจร
มันก็เลี้ยวแล้วท้ายไฟมันขาดแล้ว
ที่จอดรถเต็ม
มันเป็นมันเป็นซ้ายอะไร
ไปนอน
ลอยเหรอครับ
เอาเมาส์มาดูกล้อง มันเกิดอะไร
มีที่ไหนโอ้ยคนตำรวจท่องเที่ยวมุกดาหารเขารักตำรวจตายเอาจริง
ไม่มีใครมา
ลากขึ้นแล้วจอดอยู่ทางไปอยู่
เบิดละ
พี่พี่
กันอยู่ ยังไล่เจกันอยู่
ผมเป็นนักร้อง
ไปได้อยู่ ย้อนไปทางใด
คนตาบอดข้างหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
บกบกพร่องทางการเห็นร่วมกับอย่างอื่นสติปัญญาร่างกาย
สติปัญญาร่างกายแสดงการเห็นเหรอแกตาไม่ดีเหรอ
ครับ
ครับเลยนะครับ คาดการณ์นะต้องเขาตรวจ
ผมว่าหน้ามันเหมือนเลยอะ ไฟชงไฟแช็กเดี๋ยวผมจะยึดด้วย
ยิ้มงามยิ้มงาม
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมประสาน
ได้ได้ครับผม
เดี๋ยวรถคันนี้อยู่บ่
เขาแล้ว
เขา
เป็นยัง
อืมเป็นยังคืออยากเผา
ไม่มันถึงมาขาผมผมกับเขาตัว
อืม น้ำมันหลายบ่เอามาน่ะ
ที่สามสิบบาท
ซื้อสามสิบบาท ไปซื้ออยู่ไส
ครอบเมีย
อืมมาเขาเขาก็ยางมาบ่ซื้อน้ำมันแล้วก็ยางมาบ่
ย่างมากครับ
ยางมาผู้เดียวกับมากับเทเผาโหลดบ่
โอ้ยมันจีขาผมผมก็เผาหัว
อืม
ผู้ใดที่ขา
ไฟติขานั่น
จักเดี๋ยวจึง ภาพหลวนภาพเมียไป
อืม รับรับเราเผาเนาะเผาดีมันติดมันจะขาเฮา
มันเปิดประตูรถมา โอ้ยผมว่าน้ำมันเผาหัว
อืม